สวัสดีครับ วันนี้เนมจาก Website คลิกอาคา ดอท คอม นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า <coughs> จากคลิปที่แล้วเนาะ เอ่อเสียงตอบรับจากการรีวิวรถรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรถสปอร์ต คือ CLK สอง สองร้อย กับ CLK สองสี่ศูนย์ เนี่ย feedback ดีมากนะครับ มีคนโทรมาจากทั่วสารทิศเลย แล้วก็บาง CLK สองร้อย เนี่ยเราขายไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราก็เลยเอารถ CLK อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นรุ่นแรกก่อนโฉมที่เราขายไปโฉมที่แล้วเนาะ เป็นตัวปี สองพันหนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว CLK โฉมแรก เป็นรถที่ผมว่ามัน จะบอกว่าสำหรับคนบางคนในวัยนั้นนะครับ ผมว่าเป็นรถที่เขาต้องการหาเก็บนะครับ ซึ่งผมว่าสภาพตอนนี้หายากแล้ว รถก็หายากด้วยนะครับ ด้วยปีเก่า มาดูดีกว่านะครับ ตัวรถ ตัวรถ CLK สองสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันสาม นะครับ รหัสของมันก็คือ ดับเบิลยู สองศูนย์แปด นะครับ มันจะมีความคลาสสิกตัวไฟสี่ไฟสี่ตานี่แหละครับ คือ ตัวสเปคมันจริงๆเนี่ยนะครับ มันเริ่มแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงประมาณปี สองพันหนึ่ง สองพันสอง ตัวนี้จะมีออปชันค่อนข้างแตกต่างกันไป แล้วแต่ตัวนี้จะเป็น Elegant นะครับ จะไม่ใช่ตัวอวังกาศ อวังกาศจะเป็นเป็นตัวอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวแต่งคนละรูปแบบนะครับ แต่ตัวนี้มีล้อแม็ก เอ เอ็ม จี เอ่อสิบแปด นิ้วขึ้นมาแค่แม็กก็ผมว่าคุ้มแล้วนะครับ ตัวนี้จะแต่ง Elegant จะค่อนข้างหรูหรานิดนึงนะครับ ถ้าเห็นแม็กเนี่ยแม็กมันเต็มซุ้มมากเลย ผมว่าถ้ามองมุมนี้นะครับ จะเห็นว่า CLK เนี่ยมันจะเป็นคูเป้ยุคณยุคนั้นคือถ้าใครออกมานี่หล่อมาก จริงๆ ถ้าเอาไปแต่ง ผมว่าตอนนี้ขับไปก็หล่อแล้วนะครับ ด้วยด้วยแม็ก เอ เอ็ม จี ด้วยเนาะดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น CLK สองสามศูนย์ นะครับ ตัวเลขตัวนี้จะบอกชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องคอมนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองพันสาม คอมเพรสเซอร์ ถามผมด้วย body ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนี้ แรงไหมมัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดห้า วิ ตามโรงงานเขาเขารีวิวไว้นะครับ ถ้าถามผมผมถือว่าด้วยสภาพด้วยปี วิ่งระดับนี้ถือว่ามันมากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับที่อยากจะให้ดูก่อนเนาะคือภายในนะครับ มีความเป็นคลาสสิก ณปีนั้นผมว่าความคลาสสิกและความสปอร์ตของเบนซ์เนี่ยดูเบาะนะครับ เบาะจะเป็นเบาะสปอร์ต ผมว่าเป็นพื้นฐานของเบาะสปอร์ตรุ่นใหม่ๆ ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็อยากให้ดูขวามือนิดนึง นี่ก็คือเป็นกระจกนะครับที่ ไร้ขอบ ผมว่ากระจกไร้ขอบแบบนี้ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ คุณคิดดูแล้วกันว่าณปีณปี สองพัน เนี่ย รถคูเป้มีกระจกไร้ขอบขนาดนี้ผมว่าหรูหรามาก โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในกันนะครับ ภายในอย่างที่ผมบอกเนาะเบาะจะค่อนข้างสปอร์ตมาก ความรู้สึกผมผมว่ามันกระชับดีออกอ่ะเดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ โอเค เปิดแอร์โอเค ความรู้สึกอย่างแรกนะครับ ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยถ้าเป็นตัว Elegant เนี่ย โอเค มาดูพวงมาลัยก่อนนะครับ ถ้าเป็นพวงมาลัยตัว Elegant เนี่ย จะไม่มีตัว Multi Function เนาะ แต่มันจะเป็นพวงมาลัยที่ผมว่าค่อนข้างคลาสสิกมากนะครับ อย่างที่สองคือเกจ เกจพวงมาลัยนะ ผมว่ามัน ผมว่ามันดู มันดูยุคเก้ายุคยุคนั้นนะครับ ผมว่ารถแบบนี้ผมว่าก็เท่เท่มากแล้วนะครับ มาดูคอนโซลกลางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ สามารถปรับแยกซ้ายขวาตรงนี้ได้นะครับ แยกฝั่งซ้ายขวาของทั้งสองคนได้เลยนะครับ โอเคไหมอันนี้ก็คือเพิ่มของไอ้นี่อันนี้คือ auto นะครับ อันนี้คือปุ่มล็อกเนาะ อันนี้ก็ปุ่มนี้ก็คือปุ่มที่กดปุ๊บแล้วแล้วปุ่มแล้วคอข้างหลังก็จะก็จะตกลงมา อันนี้ก็คือมีที่ล้างไฟหน้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้มีทำเครื่องเสียง Pioneer ข้างหลังเดี๋ยวผมเปิดข้างหลังให้ดูนะครับ คันนี้ผมว่าแค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วครับทำเครื่องเสียงสามารถดูเอ่อ ดี วี ดี ใช้ ยู เอส บี ได้จากตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าตรงนี้เราจะมี ยู เอส บี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถปรับพับกระจกได้จากตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว control กระจกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับอ่าแล้วก็โอเค ตัวนี้เป็นตัวปิดเปิดปิดฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวเปิดปิดกระจกซ้ายขวานะครับ ผมว่าเป็นเป็นยุคสปอร์ตยุคแรก ๆ ที่ control ทุกอย่างจากตรงกลางนะครับ โอเคอ่าส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับณยุคปัจจุณยุคตอนนั้นนะครับ สภาพ สองพัน เนาะปี สองพัน ณ ปัจจุบันเนี้ยปีประมาณจะ สองพันยี่สิบ แล้วนะครับรถ สิบแปด สิบเก้า จะ ยี่สิบ ปีเนี่ยเบาะสภาพได้แบบนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องเสียงข้างหลังกันดีกว่า ฝาฝาท้ายข้างหลังเราสามารถเปิดได้จากข้างข้างข้างหน้าเนาะพอเรากดขึ้นมาปุ๊บพอเราเปิดขึ้นมานะครับ อย่างแรกที่ให้ดูเนาะความกว้างขวางของข้างใน ข้างในจะค่อนข้างกว้างมากนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคันนี้แค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้วนะครับ เรามีเครื่องเสียงข้างหลังจัดเต็มนะครับ ทั้งแอมนะครับ ทั้งตู้แอมทั้งตู้เบสนะครับ ผมว่าแค่เครื่องเสียงก็คุ้มแล้ว ตัวนี้เราสามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อสามารถพับเบาะข้างหลังให้เอนลงไปได้ด้วยนะครับ เรารีวิวภายในภายนอกหมดแล้วนะครับอ่าสุดท้ายเรามาสรุปกันอย่างนี้เนาะคันนี้เหมาะกับใคร ถ้า ลูกค้าหรือทุกท่านที่ต้องการรถสปอร์ตนะครับสองที่นั่งที่เป็นเบนซ์ที่ราคาไม่แพงเนาะจริงๆราคาเท่านี้เท่ากับคุณออกมัสออกมาด้าสองหรือแจ๊สสักคันหนึ่งได้เลยนะครับวันนี้ ถ้าต้องการรถ สปอร์ตที่ผมบอกเนาะนะถ้าเป็นคนที่ยุคเกิดประมาณยุค สองพัน นะครับผมว่าเป็นรถที่ทุกคนอยากได้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่วันนี้เราสามารถได้รถสปอร์ตเกือบสองร้อยแรงม้านะครับในราคาเพียงแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้บางคันยังตั้งกันอยู่ที่ สี่แสน ปลายๆถึง ห้าแสน นะครับราคานี้ได้อย่างที่ผมบอกเนาะจริงๆได้รถ Eco Car แล้วถ้าสำหรับใครที่ต้องการได้รถขับไปเสาร์อาทิตย์นะครับ ขับหล่อๆเนาะแบบไม่ต้องทำแล้วผมแนะนำคันนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคำชมแล้วก็ inbox ที่เข้ามาหาเราเนาะเรา บางคนที่เราไม่สามารถตอบได้ทันนะครับวันนี้เราจะรบกวนว่าถ้าใครที่ต้องการสอบถามเรานะครับให้รบกวน add ไลน์มาที่ข้างหน้าได้เลยนะครับขอเป็น แอด คลิกอะคานะครับเติม S ตามที่น้องเขาขึ้นลิงก์ข้างล่างหรือ add ไลน์อยู่ตรงหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบทุกทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกคำถามของทุกท่านนะครับใครอยากให้เรารีวิวรถอะไรหรือมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับเราจะรีวิวและตอบคำถามทุกท่านแบบเร็วที่สุดนะครับแล้วก็สุดท้ายเนาะ สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนาะในยุคที่มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับผมขอเอาใจช่วยเนาะเดี๋ยวเราจะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับการพักชำระหนี้ให้นะครับเรากำลังรวบรวมแล้วก็ส่งต่อให้ทุกคนให้ทุกคนช่วยกันแล้วก็ผ่านวิกฤตอันนี้ไปด้วยกันนะครับโอเคสุดท้ายครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ